ครับผม
เสาโท วันนี้เจอกับมณีแดงนี่ไม่เคยชก วันนี้ร้อยแต่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ไม่ ครับ
เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินอยู่สองปอนด์ครับ
ผ่านเรียบร้อยซ้อมอยู่กับอาจารย์
สุราครับ
กี่วันรอบนี้
สามอาทิตย์ได้ครับ
สามอาทิตย์นะตอนนี้เราชกมวยรวมสักกี่ร้อยละ
ร้อยบวกครับ
ร้อยบวกนะเรากลับมานี่กี่ไฟต์ละ
หกเจ็ดไฟต์แล้วครับ
หกเจ็ดไฟต์ชนะกี่ไฟต์
ก็ชนะบ้างแพ้บ้างครับ
ล่าสุดจะเป็นไง
ชนะครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
วันนั้นเหมือนปล่อยๆชกมานะเวทร้อยเวทนี่ถือว่าดีที่สุดไหม
ก็ดีครับ
คุมกี่โลรอบนี้
สามโลครับ
เราฝีมือไหม มณีแดงอะ
ก็น่าจะฝีมือเหมือนกัน
เรารูปร่างเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยมั้งเราสูงเท่าไหร่
ใช่ ร้อยหกแปดครับ
คนจากจังหวัด
นนท์ครับ
อ่ะฝากเป็นขับเชียร์ในเด็กนนท์
เย็นนี้ก็เป็นกำลังใจให้แต่ทุกครับก็เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
สวัสดีครับ
มันมณีแดงนะ
ครับผม
วันนี้เจอกับเสาโทไม่เคยเจอวันนี้ต่อหนึ่งปอนด์ด้วย
ครับผม ไม่ ครับ
เมื่อเช้าเรามาเกินไปเท่าไหร่
เกินมาปอนปอน
ปอนด์หนึ่งตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะ
ครับผม
ไปซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใต้ครับ
ที่ใต้นะค่าย
ที่อาสาบางแก้วครับ
กี่วัน
ซ้อมมาเป็นเดือน
เรายังไงมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือไง
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะเสาโทนี่เขาฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
ครับผม สูงร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบหกสิบกิโล
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสอง
ชกมวยมารวมๆสามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
สามสิบเก้าครั้ง แพ้ หนึ่งชนะสอง
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
วันนี้ร้อย
ยี่สิบสอง
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับผม
อ่ะฝากไฟครับเชียร์หน่อย
ฝากแรงใจแรงเชียร์ชาวพัทลุงกันนะครับคืนนี้ทำเต็มที่แน่นอน
โอเคขออยู่ดีหรือเปล่า
ครับ